งามดอกอันนี้ก็งามมาถ่ายนี่แน่พอบิดออกหรอ
เดี๋ยว
อันมันเป็นซ้อน่ะนะบานๆน่ะนะ <laughs> เนาะไอ้ดาวได้บ่
มาเกิดมากาวลุงดาวน้ำมันดีก็ดอกมันเด้
อ๋อแต่ว่ายามนี้มันโลนหมดแม่นบ่
บ่ลังลังต้นกับใบหลาย
ดอกมันหมดนี่มันก็เป็นใบแต่ว่า
บ้านเรามีจักต้นเด้อนี่
บ่อึด
เอาติ
มันเดี๋ยวอยู่หลังเฮียนยาก
จะเห็นบ่ทางทาง
อย่าว่ามันมันอึดมัน
ก็มีบาง
จะเห็นทางสิเข้าบ้านพะงูบ่
ทางสิเข้ากันบ่งูไปตะบ้านเฮานี่บ่
ฟัง ไปแต่บ้านเฮาสิไปพะงูอยู่ฝั่งซ้ายมือมีแต่ใบ
งาม
เป็นที่สายพาย
เอาไปคั้นส้มนี่เฮ็ดจั่งใดก่อน เอาเว้า
ไปแช่น้ำ
แช่น้ำซื่อๆรึน้ำเกลือ
น้ำเกลือ
แต่ว่าผ่าน
เกลือใส่น้ำ
จั่งซี้ล่ะเว้าบ่หมดซุมนี้
ผ่านอยู่
แช่น้ำเกลือ
แต่ว่ามันก็ต้องรอแหมนี่อยู่บ้านเพิ่นก็
เออ
แช่น้ำเกลือแช่จักมื้อ
ผ่านไปแล้ว
ว้าย
นั่นผู้หนึ่งเพิ่นผ่านเทิงเลี้ยวเทิงสตรีมนั่น
แช่จนมันจืดพู้นแหล้ว สามคืนพู้นแหล้ว
ฮะ
อาจารย์เลี้ยว
สามคืนบ่
อืม
เฮียนเพิ่นหลัง
แช่สามคืนแล้วแล้วเราไปเฮ็ดจั่งใดต่อหนู
อ๋อบัดเราสิกินเราก็ปั้นขึ้นมาก็ใส่ผงชูรสใส่เกลือ
เพิ่นผ่านเทิงเลี้ยวเทิงสตรีมนี่น่ะ มีปัญหาหยังก็คือถามเพิ่น
กินโลด
เอาใส่ผงชูรสนำติเดี๋ยวนี้
ฮ้วยก็ใส่แล้วเนาะมันจั่งแซ่บ
มาเก็บผักกามเลยค่ะบ่ทันได้เฮ็ดหยังบ่ทันได้เฮ็ด
ใส่
โอ้
หยัง
เอาบ่
เออ
มันร้อนอยู่ในบ้านเลยออกมาทางทุ่ง
เจ้าสิบ่ให้ใส่ผงชูรสจั่งใด
พากันหาแล้วบ่บ่แม่น
ผงชูรสต้นแนวมันแซ่บแหม
เอาแช่น้ำเกลือสามคืน
บ่ดอกผักกามเลยค่ะเดี๋ยวสิไปเอามีดอยู่
สามคืนแล้วก็ปั้นขึ้นมา
เออแช่น้ำ
ปั้นขึ้นมาแล้วก็ใส่ผงชูรส
ใส่ผงชูรสใส่เกลือนี่แหล้ว
แช่น้ำเปล่า
ใส่ผงชูรสแล้วก็ใส่หยังอีก
อันท่านอยากได้มันส้มก็ใส่น้ำเข้ามา
อืมอันนี้บ่ใส่บ่มัก
คั้นคือส้มผักแหม
อันนี้บ่มัก
แช่แล้วแล้ว
อืม
ส้ม
มาคั้นคือส้มผักแหมใส่เกลือใส่
อันนี้บ่คั้น
เราก็กินกับป่นกับหยังเราคือก็แบบ
น้ำปลา โอ้ยกินกับป่นปลาทูแซ่บ
เออ
อืม
มันสิออกมันมันไม่หน่วย
สิแซ่บคักอยู่แต่ซุมาต่อยดีปานนี้ <laughs> อย่าว่าเอ้าซุมนี้มันหัวก็มาต่อยมันกินหมดแล้วบ่
ข้อยก็ไปให้เมียผู้ใหญ่บ้านเมื่อวานนี่
มัน ของมันหมดแล้วของข่อยท่านกินของข่อยฮอดท่านส่ง
ข้อยก็ไป
แต่ว่าสมัยมาลางตุปูนเลายังเลาก็ไปอั่นขึ้นมาคั้นส้มดีดีกับตุย่า
เอาเพิ่นว่ามันแซ่บเนาะ
แต่ว่ามันหายากอยู่ที่ต้นอันนี้บะ
แต่ว่าแต่กี้ผู้เฒ่า
นี่ล่ะมื้อนั้นตู้ข่อยปั่นกันแล้วได้ผู้ละซ้ำนี่บัดนี้เจ้าไป้แช่น้ำลงมันสิเหลือหยังบ่นี่
โอ เอาไปปั่นหลาย โอ้ มันก็บ่เหลือแล้วเนาะคันสิไปปั่นฮอดสี่คน
ก็ไปปั่นผู้ใหญ่บ้านตัวนี้ของ
แต่กี้อั่นแต่กี้เขาเจ้าเฮ็ดเป็น
เพราะว่าหน้าเพิ่น
ของผู้ใหญ่บ้านดินี่
เป็น
เพราะว่าหน้าเพิ่นติ
เออข้อยก็ไปเพิ่นนำมื้อวานนี่
แสดงว่าเราได้ตั้งท่าแล้ว
เอาอิงลูกมึงเด้
อันนี้ดิโอ้ย
เราอยากมึงรู้จัก
โอ้ยจักเป็น
ถ่ายคลิปเสร็จแล้วก็ย่างกลับบ้านค่ะ บัดนี้จนมืดมาเล่นนำน้องเขาน้องคนรู้จักกัน เพิ่นฮ้องใส่ตอนขี่อั่นรถมา ไปแล้วค่ะน้องสองคนนั่นที่มาต่อยผักกำ โอ้ยย่างมาฮอดเรือนก็เมื่อยส่ำนี้ย่างไปส่ำนี้หนึ่งก็เซาแหบๆเลย <laughs> ย่างไปเล่นไปม่วนนำน้องเขาซื่อซื่อ